คุณเชื่อไหมว่ารัฐบาลสหรัฐจ่ายเงินแค่ เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อซื้อที่ดินที่ใหญ่เท่ากับประเทศหนึ่งจากรัสเซีย และชาวอเมริกันเคยล้อกันว่าเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ เรื่องเกิดในปี หนึ่งแปดหกเจ็ด เมื่อรัสเซียขายพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเหนือให้สหรัฐ พื้นที่ที่ต่อมาคือ阿拉สกาขนาดประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสอง ตารางไมล์ ราว หนึ่งล้านห้าแสนกิโลเมตร แลกกับเงินเพียง เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญ ทำไมรัสเซียถึงยอมขาย เหตุผลหลักคือภาวะทางการเงินหลังสงคราม การค้าขนสัตว์ที่ตกต่ำ และความกลัวถ้าเกิดสงครามกับอังกฤษ พวกเขาอาจเสียพื้นที่นี้ให้ฝ่ายบริติชโดยไม่มีทางป้องกันได้ ดังนั้นขายไปให้สหรัฐดีกว่าเก็บไว้เป็นภาระ คนที่ปักหมุดดีลนี้ก็คือวิลเลียมเอสซูเวิร์ตผู้สนับสนุนการขยายอาณาเขต แต่สาธารณชนสมัยนั้นกลับหัวเราะกับการซื้อครั้งนี้ ที่ดินเยอะแต่ดูไร้ค่า แต่เวลาได้พิสูจน์ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ได้เจอแร่ทองคำ และต่อมาในปีศตวรรษที่ ยี่สิบ การค้นพบบ่อน้ำมัน เปลี่ยน阿拉สกาให้กลายเป็นทรัพยากร ยุทธศาสตร์ทั้งทางเศรษฐกิจและการทหาร กลายเป็นหนึ่งในการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดของสหรัฐ และ阿拉สกายังเป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญในสงครามโลกครั้งที่สอง เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญในปี หนึ่งแปดหกเจ็ด อาจดูเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์เปลี่ยนหน้าแผนที่โลก และ阿拉สกากลายเป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐ และแหล่งทรัพยากรที่สำคัญของโลก